คำถามที่ดี เป็นคำถามที่ดี สีนี้สีบอดเปล่า ทำไมซื้อ บี เอ็ม ไม่ซื้อสีดำสีขาว
อ่า
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กันจาก แปดสิบห้า Garage ครับ วันนี้ผมมากับรถอีกคันหนึ่งนะฮะ ที่หลายๆคนก็เรียกร้องแล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะ คันนี้เป็นคันใหม่ที่สุด แล้วก็เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเลยนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ทำไมถึงเลือกซื้อรถคันนี้ แล้วก็รถคันนี้มันมีดีอะไรทำไมเราถึงชอบนะครับ โอเค เริ่มต้นเลยดีกว่าฮะ รถคันนี้นะครับเป็น bmw นะครับ สามสามศูนย์ ไอ นะครับ โฉมปัจจุบันเลย โฉม g ยี่สิบ นะครับ ซึ่ง สามสามศูนย์ ไอ คันนี้สีที่ได้มาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินด้านนอก เป็นสีน้ำเงิน M Sport นะครับ ชุดแต่งด้านนอกทั้งหมดเป็น M นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า แบชด้านข้างนะครับ ที่มีเขียนว่า M โลโก้ M ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล้ออลลอยขอบ สิบแปด นิ้วเป็น M Sport เช่นกันนะครับ แล้วก็ Diffuser หลังก็เป็น M Sport เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น คันนี้ได้ครบแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รถคันนี้ เตะตาเตะใจมาก แล้วก็แบบเห็นครั้งหนึ่งคือสะดุดเลยคือ เบรก M Sport ทั้งหมด สี่ ล้อนะครับ ก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ อันนี้คืออู้สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆ ภายในคันนี้ก็คือจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ สามารถบ่งบอกข้อมูลรถได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่อยู่ตอนนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว mileage ที่รถวิ่งไปแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวบอก torque แล้วก็แรงม้าของรถนะครับ บอกแรง G ก็ได้นะฮะตัวนี้ ก็ไปเล่นกันได้ครับ ถ้าใครชอบนะ ภายในของรถคันนี้ผมจะมาแชร์นิดนึงครับว่า นั่งเนี่ยแล้วก็การโดยสารเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ เอางี้ดีกว่าผมเทียบกับตัว bmw Series สาม ของผมเหมือนกันนะ ก็คือตัว อี เก้าสิบ bmw Series สาม อี เก้าสิบ คันนั้นเนี่ยตัวถังเขาจะสั้นกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวห้องโดยสารก็จะเล็กกว่านี้
อืม
คันนี้ขับสบาย สปอร์ต แล้วก็ด้านหลังผมไปนั่งมาแล้วนั่งสบายอยู่นะครับ ที่ตำแหน่งคนขับเนี่ยทุกอย่างมันจะถูก ทุกอย่างมันเหมือนเป็น driver oriented อะครับ คือทุกอย่างจะค่อนข้างจะ ง่ายไม่ต้องเอื้อมเยอะนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะสะดวก หมายความว่าเวลาเรากดเปิดแอร์ปิดแอร์หรือว่าจะเปลี่ยนช่องวิทยุหรือจะกดหน้าจอสัมผัสเนี่ยมันอยู่ที่คนขับเลย อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของ bmw รุ่นนี้นะครับ ต่อมาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์บ้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ twin turbo หมายความว่า เครื่องยนต์เนี่ยมาถึงจุดนี้ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันที่ อยู่ดีๆ นวัตกรรมยานยนต์ของเราเนี่ยมันมาถึงจุดที่เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ สามารถทำแรงม้าสูงสุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า
เยอะอยู่นะ
โอ้โหเยอะครับแรงนะครับ torque ผมจำไม่ได้ครับ แต่ว่าโอ้โหแรงกว่าแรงกว่ารถหลายๆคันที่ขับ <laughs> พูดอย่างนั้นดีกว่า คือ feeling มันเหมือนมันเหมือนรถสปอร์ตอะถ้าเกิดใครเคยขับแบบพวก รถสปอร์ตนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ช่วงล่างบ้างดีกว่า ช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างไฟฟ้านะ
อือฮึ
ก็คือเป็นโช้คไฟฟ้าก็คือ เขาอ่ะจะสามารถปรับได้ว่าแบบ ตามลักษณะการขับขี่ของเราเลยนะครับ ไม่ว่าถ้าเราจะขับในเมืองหรือเราจะขับความเร็วสูงอ่ะ โช้คเขาจะมีการเรียนรู้และปรับของเขาเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบนะ แล้วก็เป็นอีก จุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามีรถคันนี้มันโดดเด่น
อืม
ในในชุดช่วงล่างแบบนี้ ช่วงล่างที่เซตมาเนี่ยจะบอกว่ามันมันไม่ได้comfort นะ
ใช่
<laughs> มันมันออกเป็นรถสปอร์ต
สปอร์ต
คือ จะพูดว่าแข็งมันก็มันก็คือแข็งอะแต่มันคือนุ่มและหนึบดีกว่า
อืม
เออ แต่มันไม่ได้นุ่มขนาดแบบ E-Class หรือว่าไม่ได้นุ่มขนาดแบบ series ห้านะ มันก็ยังเป็น character ของ series สาม แต่เป็น series สามที่เวอร์ชัน M Sport ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ พูดถึงดีกว่าว่าทำไมเราถึงเลือกซื้อรถคันนี้
อ่า
น่าโอเค หลายคนอยากจะรู้แล้ว รถคันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือเป็นปีแรกนั่นแหละที่ bmw ออก สามสามศูนย์ ไอ ตัวนี้มาเป็นตัว ซี บี ยู ซึ่งเป็นตัวประกอบนอกประกอบที่เยอรมันนะครับ รถคันนี้เจ้าของใช้มาเจ้าของเก่าใช้มา หนึ่ง ปีนะครับ เต็มๆเลย บวกกับเขาได้ตัว bmw Service Inclusive มาก็คือเป็น บี เอส ไอ อ่ะทั้งหมด หก ปี เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เราขับกันอยู่เนี่ย รถคันนี้ยังมี บี เอส ไอ เหลืออยู่อีก ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ
คือเยอะมาก
คือเหลืออีกเยอะใช้ไปอีกยาวๆเลยครับ ไม่ต้องกังวลอ่ะ ใช้ไปเถอะนะครับ
ใช่
เนาะเพราะรถเรายังมีประกัน ซึ่ง บี เอส ไอ หลายๆ คนรู้อยู่แล้วว่าค่อนข้างจะดี แล้วก็คนใช้รถหลายๆ คนอ่ะชอบนะครับบี
อืม
เอ็ม รถคันนี้เจ้าของเก่าอ่ะใช้มาปีหนึ่งนะ สองหมื่นแปดพัน กว่ากิโลอ่ะ ในส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าเขาใช้เยอะ
อืม
แต่detail ลงมาว่าทำไมเขาใช้เยอะ เพราะว่าเขาวิ่งต่างจังหวัดเยอะนะครับ
อืม
ซึ่งการวิ่งต่างจังหวัดเนี่ย หรือวิ่งระยะทางไกลๆเนี่ย จะไม่เหมือนการใช้รถระยะสั้นในกรุงเทพ คือแบบ การขับ short trip บ่อยๆอ่ะ มันจะทำให้แบตเตอรี่รถเราอ่ะเสื่อม แต่การขับ
อืม
long trip อ่ะ มันจะทำให้รถอ่ะยังมีความไม่เสื่อมเยอะเท่ากับใช้รถในเมือง เพราะว่าการวิ่งต่างจังหวัดอ่ะ air flow มันดีมาก เครื่องยนต์ได้รับได้รับแอร์ดีนะครับ แต่ในการที่อยู่วิ่งในเมืองเนี่ย เครื่องยนต์มันร้อนแล้วก็รถติดอย่างเงี้ย คือความเสื่อมหรือความเสียหายของรถในการที่วิ่งระยะทางไกลกับระยะทางสั้นๆ ระยะทางสั้นๆจะเสื่อมมากกว่านะครับ นะจุดจุดนี้ก็เลยทำให้เราเลือกรถคันนี้นะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือว่าเรามีโอกาสได้ต่อให้รถคันนี้นะครับ เพื่อนๆเป็นเป็นรถเต็นท์นะ แต่ว่าเราอ่ะมีโอกาสได้ผมไม่เอาครับขอบคุณครับ ต่อให้เรามีโอกาสได้ซื้อรถเต็นท์นะ แต่เราอ่ะรู้จักกับเจ้าของเต็นท์เขาก็เลย connect เราให้ติดต่อให้ให้คุยกับเจ้าของเก่าให้ได้ว่า
อืม
รถคันนี้มีประวัติยังไง ซึ่งตรงนี้ผมชอบความโปร่งใสของเต็นท์ว่าเขาไม่ปกปิดข้อมูล เขายินดีให้เราคุยกับเจ้าของเก่าได้นะตรงนี้เป็นเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆหาซื้อรถมือสองแล้วมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของเก่าแบบที่ผมคุย
อืม อืม
ผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นข้อดีในการที่จะให้เพื่อนๆพิจารณาในจุดนี้นะครับ
อืม
เนาะโอเค ก็รถคันนี้ พูดถึง feeling คนคนนั่งบ้างดีกว่า ปาล์มรู้สึกยังไง
ก็ feeling ก่อนเลยกันนะคะ feeling ก็คือว่าถ้าวิ่ง
นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมสรุปให้ที่ปาล์มพูดคือว่ารถคันนี้มันออกแบบมาให้เป็นแนวสปอร์ตนะครับ
อืม
คือเวลาเราใช้ความเร็วต่ำๆอ่ะเราวิ่งในเมืองอ่ะ
อืม
คือฝาท่อในกรุงเทพ
ยังรู้สึก
หรือว่ารอยต่อถนนน่ะรู้สึกหมดอ่ะ
ใช่
คือผู้ใหญ่ไม่น่าชอบอ่ะผมว่าไม่น่าเหมาะ
อืม มันไม่ใช่ luxury line อะ
มันไม่ใช่ luxury นะครับ
ใช่
แล้วมันคือมันออกแบบมาค่อนข้างจะวัยรุ่น
อ่าฮะ
เลยแหละนะครับวัยรุ่นอาจจะชอบ
ใช่
feel รถดิบๆแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้ดิบมากนะ
ใช่ อืม
เออมันก็ยังมันก็ยังใช้งานได้แบบโอเคอยู่แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆไปกินบุฟเฟ่มาอิ่มๆแล้วมานั่งคันนี้นี่คือ
ก็อาจจะมี
ผมคิดว่าอาจจะมีมีออกมานิดนึงอะ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะ
อืม
แล้วถึงตอนไหนล่ะรถถึงจะนุ่มรถถึงจะนิ่ง
อืม
ผมคิดว่าความเร็วสักร้อยสามสิบขึ้น
สามสิบอะประมาณนั้นอะเออ
เมื่อไหร่ความเร็วถึงจุดร้อยสามสิบนะเพื่อนๆ รถคันนี้จะนิ่งติดถนนดูดถนนแบบไปแบบของเขาเลย
มันอยู่ดีมันก็นิ่มอะ
ใช่
สบายเลยอะนั่งข้างหลังแบบเฮ้ยอะไรวะแปลกดีอะ
ข้ออ่าข้อดีที่กันชอบรถยุโรปคือ ยิ่งคุณใช้ความเร็วสูง รถจะยิ่งดูดกับถนน
อืม
เพราะว่าระบบ Aerodynamic เขาอะผมคิดว่าดี
อ่า
แล้วก็คุณยิ่งขับความเร็วสูง คุณยิ่งมั่นใจอะ
เออ
ผมผมผมพูดไม่ถูกแต่ว่ามันเป็น feeling อย่างแบบนั้นจริงๆนะครับ
มีคำถามมาว่า
อืม
สีเนี้ยสีบอดหรือเปล่า
อ่า
เวลาแบบสมมติจะขายต่อหรือว่า
คำถามที่ดี เป็นคำถามที่ดี สีนี้สีบอดเปล่า
อืม
ทำไมซื้อ บี เอ็ม ไม่ซื้อสีดำสีขาว
อ่า
เอาความเห็นส่วนตัวไหม
อืม
สำหรับคนที่ซื้อขายรถมือสองมานะ
อ่าฮะ
การคิดว่าสีนี้ไม่บอด
เพราะเพราะ
คือมันเป็นสีแบบมันเป็นสี M Sport อะซึ่ง
อืม
การที่คุณจะได้สีเนี้ย คุณต้องได้เครื่องตัวนี้ด้วยอะ
ใช่
คือซึ่งเครื่อง สามสามศูนย์ ไอ แล้วสีเนี้ย มันผมรู้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ limited นิดนึงอะ
อ่าฮะ
คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ you จะไปจิ้มสีนี้ในเครื่องยนต์ bmw สามสองศูนย์ ดี คือผมคิดว่ามันอาจจะจิ้มได้นะ แต่มันต้องเพิ่มตังค์อะ
อืม อ่าฮะ
แต่คันนี้มันมันมาจากโรงงานแบบ สีนี้ต้องเป็น สามศูนย์ศูนย์ ไอ นะเว้ย อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือฝรั่งเขาแบบมาอย่างเงี้ยแบบกำหนดมาแบบเนี้ย ผมคิดว่าไม่ใช่สีบอดอะแล้วไม่แน่
คือสีตรงรุ่นของเขา
เออ และในอนาคตผมคิดว่าสีเนี้ยอาจจะไม่ตก
อืม
เยอะเท่าสีขาวหรือสีดำด้วยซ้ำ
อืม อ่ะ
เพื่อนๆสังเกตดิรถรถมือสองสมัยเนี้ย
อืม
สีขาวสีดำอ่ะเขาก็จะมีราคากลางของเขา
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นสีแบบ limited อ่ะเอาผมยกตัวอย่างให้ อย่างเช่นตัว Honda Jazz หรือว่าตัว Honda Civic สามประตูแล้วกัน
อ่าฮะ
เพื่อนๆดูสีเหลืองดิ
อืม
สีเหลืองมีแต่ราคาขึ้นขึ้นขึ้น แต่สีอื่นๆที่แบบแต่ก่อนนิยมอ่ะ
สีเงิน
สีแดงอย่างเงี้ย
อืม
ราคาลงนะ
อืม
เออ มัน มันเป็น demand supply อ่ะ ยิ่งตอนเนี้ย supply มันน้อยอ่ะ
อืม
ในอนาคต demand มันเยอะอะยังไงราคาก็ขึ้น
อืม อืม
เออ ผมคิดว่าสีนี้ไม่บอดในความเห็นส่วนตัวผมนะ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์มาหน่อย ผมอยากจะรู้ว่าเพื่อนคิดว่าไอ้สีนี้บอดหรือสีนี้ไม่ชอบ ถ้าเป็นเพื่อนๆจะออกสีดำสีขาวอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยเราจะได้รู้กันว่าโอเคใครคิดยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ ถูกต้องถูกต้องนะครับ
แชร์กัน
อ่า ผมพูดผมพูดถึงโหมดการขับขี่รถคันนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะ อืม
โหมดการขับขี่รถคันนี้มีทั้งหมด สี่ โหมดนะเพื่อนๆ โหมดแรกก็คือ Eco Pro
อืม
ตามชื่อเลย โอ้โห ขับแบบค่อนข้างจะอืดนิดนึง ไม่ค่อยตอบสนองเยอะมากเท่าไหร่
ใช่ สบายเลย
สบายสบายไปเน้นประหยัดน้ำมัน โหมดที่ สอง จะเป็นโหมด Comfort โหมด Comfort เนี่ยตามชื่อเหมือนกันครับ ก็ขับสบายๆเหมือนกัน ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก ไม่ต้องการเน้นพละกำลังมากนะครับ ใช้ในเมือง โหมดที่ สาม เป็นโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตตัวเนี้ยก็ตามชื่อเหมือนกันครับ <laughs> ก็อัตราเร่งเสียงท่อช่วงล่าง พวงมาลัยจะแข็งขึ้นมาทันที
อืม
นะครับ ก็พวงมาลัยจะหนักขึ้นมาทำให้การขับขี่เนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจมากๆ ส่วนโหมดที่ สี่ เป็นโหมดสุดท้ายคือโหมด Sport Plus คือพละกำลังเครื่องทุกอย่างดึงออกมาใช้ทั้งหมด
อืม
เสียงท่อพวงมาลัยจะหนักขึ้น อัตราการเร่งของรอบเครื่องกับอัตราการทดเกียร์จะแบบโหฟาดรอบแบบฟึบฟึบฟึบอย่างนี้เลยครับก็ค่อนข้างแรง
อืม อืม
ซึ่งพละกำลัง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า เพื่อนๆคิดว่ามันอาจจะน้อยสำหรับรถซุปเปอร์คาร์ ถูกต้องครับ เราเทียบซุปเปอร์คาร์ไม่ได้ แต่ถ้าเราเทียบในรถบ้านแล้วอ่ะ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านี่แรงมาก
เยอะนะ
เยอะ คือหัวติดเบาะ ผมคิดว่าในอนาคตคนที่ตามหา bmw รุ่นนี้มือสองอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่างบประมาณไปไม่ถึง เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ อ่ะ
อืม
คุณมี only choice คือสามสามศูนย์
อืม
ไอ ก็คือคันนี้เท่านั้น
แน่นอน ใช่
ครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แล้วก็ชอบให้ผมมาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ่อเสียงดังไปนิดนึงโทษครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบ วันนี้กันนะครับ แปดสิบห้า Garage แล้วก็ช่องขิงดีมีประโยชน์กันนะครับ แล้วก็ปาล์มด้านข้างผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย วันนี้สวัสดีครับ
It sound right, boy.